บริษัทเพชรยนต์สาขาสุวินทวงศ์นะครับซอย สี่สิบหก นะพี่นะคลิปนี้นะครับก็พามาอัปเดต Vios สักนิดหนึ่งนะว่าในโซนพร้อมขายตรงนี้จอดตั้งขายอยู่มี Vios รุ่นไหนบ้างนะครับแล้วก็แต่ละคันเนี่ยราคาเท่าไหร่เลขไมล์ยังไงเรทผ่อนเป็นยังไงบ้างนะฮะก็ในคลิปนี้เดี๋ยวพามาอัปเดตโซน Vios แล้วกันว่ามีคันไหนน่าสนใจบ้างใครที่มองหา Vios อยู่อยากดูแบบรวมๆหลายๆคันเพื่อตัดสินใจเนี่ยมาดูในคลิปนี้ได้เลยครับ สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเต้ วีออสมือสองนะครับ วันนี้อยู่กับผมเต้เพชรยนต์ที่ปรึกษาด้านการขายนะฮะ แล้วก็วันนี้เราอยู่กันที่บริษัทเพชรยนต์นะครับ สาขาสุวินทวงศ์ซอย สี่สิบหก นะ เดี๋ยวคลิปนี้นะครับผมขออนุญาตมาอัปเดตในโซนของ Vios สักนิดหนึ่งแล้วกันว่าตอนนี้ที่สุวินทวงศ์นะครับ สาขา สี่สิบหก เนี่ยมี Vios ตัวไหนโฉมไหนบ้างนะครับที่มีตั้งขายอยู่ตอนนี้แล้วก็รวมไปถึงราคาแล้วก็เรทผ่อนด้วยนะ เดี๋ยวในคลิปนี้เดี๋ยวผมจะพาพี่ๆมาดูนะครับอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตเดินนิดนึงเพราะว่า Vios จะอยู่โซนด้านหลังตรงนู้นนะครับ อ่ะ Vios ก็จะอยู่โซนด้านหน้าตรงนี้นะครับถ้าพี่ๆเห็นด้านซ้ายมือตรงนี้รถจอดเรียงรายกันหลายคันตรงนี้ คือรถที่รอปล่อยในวันพรุ่งนี้นะฮะก็วันหนึ่งเนี่ยปล่อยเป็นสิบคันเลยนะมี Vios ด้วยคันนี้ผมเสียดายมากเลยนะรถเข้ามาใหม่นะครับแล้วก็ผมไม่ทันได้ถ่ายรีวิวเลยนะครับติดจองเรียบร้อยก็รอปล่อยเป็นที่เรียบร้อยคันนี้เป็นตัว หนึ่งจุดห้า รุ่น J นะราคาสองเก้าเก้านะฮะราคาดีมากผมไม่ทันถ่ายเลยคันนี้ไปไวมากนะครับเลขไมล์ เก้าหมื่น โลปีสิบเจ็ด สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ไปเรียบร้อยแล้วนะครับอ่ะประมาณนี้ <coughs> เดี๋ยวพาดูโซน Vios สักนิดนึงละกันนะฮะตรงนี้นะ Vios ผมมีในสต็อกเนี่ยน่าจะมีอยู่สักประมาณอ๋อสี่สิบคันได้ตอนนี้ใครที่มองหา Vios อยู่นะครับรุ่นไหนโฉมไหนลองทักเข้ามาก่อนนะพี่นะเบอร์ด้านล่างผมแปะไว้ให้เรียบร้อยแล้ว ศูนย์ แปด หนึ่ง หก ห้า หก สาม หก สอง ห้า จะโทรหรือว่าจะ add ไลน์มาก็ได้เช่นเดียวกันนะครับโทรเข้ามาก่อนได้นะฮะหรือว่าถ้าไม่สะดวกโทรเนี่ย add ไลน์เข้ามาเลยนะครับ Vios เนี่ยผมมีทุกรุ่นนะให้พี่ได้เลือกกันนะครับยังไงทักเข้ามาก่อนมีตั้งแต่โฉม Gen สองเลยยัน Gen สามตัวปี สองพันยี่สิบสอง ก็มีให้เหมือนกันนะครับอ่ะมานะฮะเดี๋ยวมาดูจากคันแรกกันก่อนเลยตรงนี้ว่าราคาอะไรยังไงเท่าไหร่บ้างนะครับคันนี้เป็น Vios หนึ่งจุดห้า รุ่น Entry นะครับปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลขไมล์ เจ็ดหมื่น โล กับราคาค่าตัว สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ ห้าพันแปดร้อย ห้าพันเก้าร้อย นะสำหรับตัว Vios หนึ่งจุดห้า รุ่น Entry นะครับ <coughs> ถัดมานะครับจอดอยู่ข้างกันตรงนี้เป็น Vios หนึ่งจุดห้า รุ่น Entry เหมือนกันนะคันนี้ปี สองพันยี่สิบ นะครับ เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนห้าพัน โลราคาค่าตัว สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับคันนี้ก็ฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ ห้าพัน กว่าบาทเหมือนกันนะฮะเรทผ่อนอยู่ประมาณ ห้าพัน นะสำหรับ Vios Gen สาม นะครับอ๋อยาวไปจนถึงประมาณ หกพัน กว่าบาทเลยที่เป็นตัวรุ่น Mid หรือว่ารุ่น High นั่นเองนะครับมาถึงบอดี้สีขาวกันบ้างดีกว่า หนึ่งจุดห้า รุ่น Entry เหมือนกันนะคันนี้ปี สองพันยี่สิบ นะครับเลขไมล์ หนึ่งแสนสองหมื่น โล สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทมาเป็นบอดี้สีขาวนะครับตัวรุ่น Entry นี่ก็ Entry อีกแล้วนะฮะเยอะมากๆสำหรับรุ่น Entry น่าจะมีสัก ยี่สิบ คันได้นะครับ รุ่นเดิมคันนี้จะได้ปีใหม่ขึ้นมานิดนึงนะ คันนี้จะมาเป็นปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ มาพร้อมกับเลขไมล์ เก้าหมื่น โล สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท นะครับ เรทผ่อนเนี่ยเรียกได้ว่าไม่ได้แตกต่างกันมากนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลของ Vios ตัว Entry ผ่อนอยู่ประมาณ ห้าพันแปดร้อย บวกลบประมาณนี้นะครับ ใครที่สนใจก็จริงๆอยู่ไม่ไกลมากผมแนะนำว่าเข้ามาดูดีกว่าเนาะเพราะว่าแต่ละคันเนี่ยแตกต่างกันที่เลขไมล์ภาพรวมโดยรวมเนี่ยใกล้เคียงกันไม่ได้มีอะไรต่างกันมากนะครับ คันนี้ปี ยี่สิบ เลขไมล์ แปดหมื่นแปดพัน โลนะครับ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สามห้าเก้า นะฮะสำหรับคันนี้นะครับผมมาดูสีขาวอีกหนึ่งคัน หนึ่งจุดห้า รุ่น Entry อีกแล้วปี สองพันยี่สิบ เลขไมล์ หนึ่งแสนสามหมื่น โลนะครับ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน สีขาวนะครับ ด้านหน้าหมดไปแล้ว เดี๋ยวพาดูด้านหลังสักนิดนึงนะ ใครหายาริส เอทีฟ อยู่มีเพียบเลยนะพี่นะ นี่นะฮะยาริส เอทีฟ มีเพียบเลย แต่ขออนุญาตข้ามไปก่อนนะ ใครที่สนใจนะครับ หรือว่ามองหาตัวยาริสเนี่ยผมแนะนำไปดูผมอีกช่องหนึ่งนะครับ พี่ search เข้าไปใน YouTube ได้เลยนะว่า เต้ยาริสนะครับจะขึ้นเลยนะ จะมีช่องผมมาช่องนั้นจะเป็นยาริสล้วนๆเลย ใครที่มองหายาริสอยู่ก็ไปกดติดตามช่องนั้นไว้ได้เลยนะครับ มาดูคันนี้ดีกว่า เรียกได้ว่าเป็นรุ่นที่ขายดีที่สุดนะสำหรับ Vios นะครับ Vios หนึ่งจุดห้า รุ่น Mid คันนี้ปี สิบเก้า นะครับ ตัวรุ่น Mid เนี่ยเป็นตัวรองท็อปนะครับ คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่น โล กับราคาค่าตัว สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ตัวรุ่น Mid เนี่ยจะมาพร้อมกับไฟหน้าที่เป็นโปรเจคเตอร์แล้วก็มีไฟ Daytime Running Light มาให้แล้วนะครับ เดิมโรงงานมาแบบนี้เลยหน้าตาสวยๆหล่อๆแบบนี้นะครับ ด้านหน้าว่าให้มาจัดเต็มสวยแล้วนะครับ ภายในตัวรุ่น Mid เนี่ยยังได้เบาะหนังด้วยนะครับ มีหน้าจอ touch screen มีกล้องถอยมาให้แล้วด้วยนะสำหรับตัวรุ่น Mid ใครสนใจก็ทักเข้ามาได้ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ หกพัน เท่านั้นเองนะสำหรับตัวรุ่น Mid นะครับ ประมาณ หกพันสองร้อย ประมาณนี้นะฮะหรือใครไม่ชอบสีขาวอยากได้สีที่แบบดูแลง่ายนี่ผมมี สอง คันเลยจอดเป็นฝาแฝดกันเลยนะครับสองคันนี้เป็น Vios หนึ่งจุดห้า รุ่น Mid เหมือนกันเลยนะทั้งคู่เดี๋ยวพาดูราคาสักนิดหนึ่งนะครับ คันนี้เป็นปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะฮะเลขไมล์ หนึ่งแสนสองหมื่น โล ราคาค่าตัว สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท นะฮะ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท คันนี้ได้ปี ยี่สิบเอ็ด นะ มาดูคันนี้บ้าง คันนี้น่าจะปีต่ำกว่านะครับ คันนี้เป็นปี สองพันยี่สิบ ราคาเท่ากัน ใครที่ไม่ซีเรียสเรื่องปีนะ มาคันนี้ได้เลยนะ เพราะว่าเลขไมล์แค่ เก้าหมื่น โลนะครับ คันนี้ Vios หนึ่งจุดห้า รุ่น Mid ปี สองพันยี่สิบ เลขไมล์ เก้าหมื่น โล ราคาค่าตัว สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ก็มาเลือกได้นะ ใครซีเรียสเรื่องปีก็อาจจะขยับไปเล่นปี ยี่สิบเอ็ด นะสำหรับคนที่เอาไปวิ่ง Grab วิ่ง Bolt วิ่งงาน อยากจะได้รถปีใหม่ๆ เพื่อที่จะได้วิ่งงานได้นานๆนะครับ ก็อาจจะไปเอาปี ยี่สิบเอ็ด แต่ใครที่เอาไปใช้งานจริงๆนะไม่ได้ไปวิ่งงานวิ่ง Grab วิ่ง Bolt เนี่ย ผมแนะนำปี ยี่สิบ ก็พอแล้วนะครับ เราได้ราคาเท่ากัน แล้วก็เลขไมล์เนี่ยน้อยกว่านะฮะเลขไมล์เป็นแค่ เก้าหมื่น โลเท่านั้นเองนะครับอ่ะประมาณนี้เนาะสำหรับ Vios นะฮะก็มีจอดอยู่ตรงนี้อีกสักสองคันเดี๋ยวผมพาดูก่อน Vios หนึ่งจุดห้า รุ่น Mid อีกแล้วนะครับ คันนี้ราคายังไม่มาเลยนะครับเป็นปี สองพันยี่สิบ เหมือนกัน ผมมีหลายคันพี่ๆอยากได้ราคา rate ไหนเนี่ยยังไงลองทักเข้ามาคุยกันก่อนได้ Vios มีเยอะมากแล้วก็นี่ผมให้ดูนะด้านหลัง สุดนู่นนะครับเป็นโซนรถเข้าใหม่มี Vios เข้ามาใหม่อีกเพียบเลยเดี๋ยวคลิปหน้าละกันเดี๋ยวผมจะอัปเดตรถเข้าใหม่ให้ว่าผมมี Vios เนี่ยตัวไหนเข้ามาใหม่บ้างนะฮะแล้วก็ขออัปเดตนิดนึงตอนนี้ถ้า Vios โฉมนี่นะ Gen สาม Minor Change เนี่ยผมมีราคาเริ่มต้นที่ สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน รถเข้ามาใหม่นะยังไม่ได้มาจอดตั้งขายใครสนใจอยากได้ราคาเบาๆผ่อน สี่พัน กว่าบาททักโทรเข้ามาก่อนได้เลยนะฮะอ่ะมาดูคันนี้บ้าง หนึ่งจุดห้า รุ่น J ปี สองพันสิบแปด เลขไมล์ หนึ่งแสนสามหมื่น โลกับราคาค่าตัว สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะฮะใครสนใจทักเข้ามาได้เลยสำหรับคันนี้นะก็ประมาณนี้แล้วกันมาอัปเดตโซนพร้อมขายวันนี้เดี๋ยวคลิปหน้าพาไปดูรถเข้าใหม่แล้วกันนะว่ามีคันไหนเข้ามาน่าสนใจบ้างแอบบอกก่อนนิดนึงว่าล็อตที่เข้ามาใหม่ราคาเริ่มต้นเพียงแค่ สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน นะฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ สี่พัน กว่าบาทใครสนใจก็เบอร์ตรงนี้ติดต่อเข้ามาได้เลยนะ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก ห้า หก สาม หก สอง ห้า สำหรับวันนี้ผมเต้พยนต์ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณทุกท่านมากนะครับที่เข้ามารับชมสวัสดีครับ